Mercedes-Benz ส่งมอบ The New EQS ให้ผู้จำหน่ายอย่างเป็นทางการ สี่ แห่ง ตอบรับกระแสความสนใจในยานยนต์ไฟฟ้าระดับ Luxury รุ่นใหม่ พร้อมย้ำความมุ่งมั่นสู่อนาคต Mercedes-Benz ย้ำความมุ่งมั่นในการเดินหน้าทำตลาดยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย ด้วยการส่งมอบรถยนต์รุ่น The New EQS จำนวน สี่ คัน ให้กับผู้จำหน่ายรถยนต์แบรนด์ Mercedes อี คิว อย่างเป็นทางการทั้ง สี่ แห่ง ได้แก่บริษัท Benz บี เค เค Group จำกัด บริษัท Benz พระราม สาม จำกัด บริษัท Primus Auto House จำกัด และบริษัท ที ที ซี Motor จำกัด ตอบรับกระแสความสนใจของผู้ใช้รถในไทย ที่มีต่อยานยนต์ไฟฟ้าระดับ Luxury รุ่นใหม่จาก Mercedes-Benz พร้อมสนับสนุนการทำการตลาดของผู้จำหน่ายอย่างเป็นทางการ โดย The New EQS สี่ร้อยห้าสิบ Plus เอ เอ็ม จี Premium นั้น เปิดราคาจำหน่ายที่ แปดล้านห้าแสนเจ็ดหมื่น บาท ส่วน The New EQS สี่ร้อยห้าสิบ Plus Edition หนึ่ง วางจำหน่ายในราคา แปดล้านแปดแสนเจ็ดหมื่น บาท ลูกค้าที่สนใจสามารถเข้าเยี่ยมชมและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับ The New EQS ได้ที่โชว์รูมของผู้จำหน่าย Mercedes อี คิว อย่างเป็นทางการทั้ง สี่ แห่ง และสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นอื่นๆ จาก Mercedes-Benz ที่ผู้จำหน่ายรถยนต์ Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการทั่วประเทศ
Well, the consumer feedback that we have received through our dealers has been enthusiastic. Yeah? People just did not expect Mercedes to go such in a dramatic way, depart from our normal I C E engine designs, and basically cover completely new ground with the E Q S.
เรียกว่าเสียงตอบรับนะครับจากจากลูกค้านะครับที่มาผ่านทาง dealer เนี่ยก็คือทุกคนตื่นเต้นมากกับเจ้าตัว อี คิว เอส นี้เพราะว่ามันเป็นก้าวกระโดดของการเปลี่ยนผ่านจากรถที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปมาเป็นรถที่ดีไซน์ใหม่หมดจดเลยแบบ อี คิว เอส นะครับ
Uh, we wanted to launch these vehicles actually to give the dealers a chance also to show their customers something just beyond pictures. We wanted to give them the experience, test drive the vehicle, get the feel of the vehicle, see what they can do internally, see and understand our new systems that are there to support customers.
So that means there will be more than four to come.
Of course, but only step by step by step.
นะครับ อันดับแรกเลยถามต่อให้เลยก็เพราะว่าถามว่า สี่ คันนี้เป็น สี่ คันที่เราจะส่งมอบให้ dealer เลยใช่ไหมก็คือวันนี้เราส่งมอบให้ dealer เลย เหตุผลที่เรารีบส่งมอบให้ก่อนก็เพราะว่าหนึ่งคือเรามานั่งคิดกันแล้วว่าเราเนี่ยอยากให้ลูกค้าได้ได้มีประสบการณ์กับรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนนะครับ ลูกค้าได้สัมผัสได้ได้ได้ลองนั่งได้ลองแม้กระทั่งทดสอบขับขี่ นั่นหมายความว่ารถกลุ่มที่เป็นรถนำเข้านะครับ ก็จะมีตามมาถัดจาก สี่ คันนี้อีก
I think it's for the first time that what you see, and this is not just for Thailand, it's basically our overall worldwide positioning of the vehicle, is where luxury meets completely new technology.
นะครับจุดเด่นง่ายๆเลยคือไม่ได้จุดเด่นของประเทศไทยแต่ว่าเป็นจุดเด่นของ อี คิว เอส เลยก็คือมันเป็นสิ่งที่เรียกว่า คำว่า Luxury มันมาบรรจบกับคำว่าเทคโนโลยี
It most likely will happen this year. Uh, we're very much looking forward because it would actually be the very, very first in Thailand for the Thai market produced full electric vehicle.
ก็คือยืนยันครับว่าภายในปีนี้นะครับ Mercedes-Benz ประเทศไทยเนี่ยจะผลิตรถยนต์ อี คิว เอส ในประเทศนะครับที่โรงงานที่ปากน้ำนะครับ แล้วก็เป็นรถไฟฟ้ารุ่นแรกที่จะผลิตในประเทศด้วยครับ
Uh, that is our firm intention. Um, it is very clearly for us that we will grow the dealer network together with the increasing volume. And that means for us, as soon as we bring other vehicles to the market that either we produce locally or vehicles that we import, these vehicles will add to the overall volume and our basically presence in the market. They will support also our fully going electric only strategy. And once we do that, it will be a next wave of additional dealers that will also be included in the dealer network, and eventually all dealers.
นะครับสุดท้ายแล้วก็คือตอนนี้เรามี dealer อยู่ สี่ ที่นะครับอย่างที่บอกไปแล้ว ในอนาคตแน่นอนครับว่าเมื่อจำนวนหรือความต้องการรถยนต์ไฟฟ้าในตลาดมากขึ้นเนี่ยมันก็จะต้องขยายตามไปด้วยนะครับนั่นหมายความว่าเราจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้น ก็จะมี dealer ที่ขายรถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้น ซึ่ง goal ของเราก็คือจะเป็นรถไฟฟ้าล้วนในเวลาอันใกล้นี้ เพราะฉะนั้นนั่นก็หมายความว่าการจะเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุคของการที่ทุก dealer เป็น dealer ที่ขายรถยนต์ไฟฟ้าครับ